ห้าคู่รักดาราดังประกาศฟ้าผ่าปิดฉากชีวิตคู่ทำแฟนคลับช็อกหนัก หลังจากที่ได้ตัดสินใจควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์สุดหวานเป็นอีกหนึ่งบทเรียนของการใช้ชีวิตคู่แต่ใครนั้นครับจะคาดฝันไว้ว่าสุดท้ายแล้วรักครั้งนี้อาจจะไม่สมหวังเพราะปลายทางก็ต้องแยกจากกันพร้อมกับยุติสถานะสามีภรรยาไว้แต่เพียงเท่านี้ซึ่งก็ไม่ต่างจากคู่รักดาราคนดังในวงการบันเทิงโดยก็มีอยู่หลายคู่เช่นกันที่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ไว้แต่เพียงเท่านี้พร้อมใช้ระยะเวลาทำใจจนในที่สุดก็ออกมาประกาศบอกแฟนๆเรียกว่าสร้างความช็อกไปตามๆกันเพราะต่างก็ไร้สัญญาณแจ้งเตือนกันมาก่อนวันนี้ครับ super star dara จึงขอย้อนถึงห้าอดีตคู่รักดาราที่ตัดสินใจเลิกลากันไปหลงเหลือไว้แต่เพียงภาพความทรงจำดีๆไว้ที่ผ่านมาคู่แรกครับเป็นเรื่องช็อกรับต้นปีกันเลยก็ว่าได้เมื่อนักแสดงสาวยิ้มเสน่ห์อย่างสาวพอลล่า เทเลอร์ก็ได้ออกมาประกาศแยกทางกับสามีอย่างเอ็ดเวิร์ดบันเทอรี่หลังแต่งงานกันนานถึงสิบสองปีและก็มีลูกๆด้วยกันถึงสามคนโดยเธอนั้นได้เผยไว้ว่าตัดสินใจแยกทางกันมาสักระยะหนึ่งแล้วตอนนี้เหลือเพียงการทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ของลูกเท่านั้นและเป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกันคู่ที่สองนั้นครับจู่ๆก็ออกมาประกาศแบบฟ้าผ่าไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยกันเลยสำหรับดาราสาวอย่างโอภัคจิลาวรรณสุทธิ์ว่าได้ลดสถานะกับสามีอย่างเฟียสมัทุกรที่ใช้ชีวิตคู่กันมาอย่างยาวนานถึงสิบสามปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งยังยืนยันว่าจบกันด้วยดีมากๆซึ่งตอนนี้ก็ยังติดต่อกันพูดคุยกันในฐานะพี่น้องและยังเป็นเพื่อนพ่อแม่ที่อบอุ่นให้กับลูกเสมอมาต่อกันที่คู่นี้ครับที่ใช้ชีวิตคู่กันมานานถึงสี่ปีแต่แล้วทุกอย่างก็ต้องสะดุดลงจนในที่สุดนักร้องสาวเสียงเอกลักษณ์อย่างสาวพั้นวรการก็ได้ตัดสินใจออกมาเผยว่าได้แยกทางกับสามีอย่างหนุ่มปักอรรถกรเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเจ้าตัวก็ได้เผยถึงสาเหตุไว้ว่าเกิดจากปัญหาสะสมและทัศนคติที่ไม่ค่อยตรงกันสำหรับคู่ต่อมานั้นปิดฉากชีวิตคู่หกปีลงไปแบบช็อกๆอีกคู่หนึ่งสำหรับสาวมัดหมี่พิมพ์ดาวที่ได้ออกมาเผยว่ายุติความสัมพันธ์กับสามีหนุ่มสัวสุภชัยพร้อมทั้งเผยเหตุผลที่ความรักถึงจุดอิ่มตัวเป็นการเจรจากันด้วยดีซึ่งมีความรักและความหวังดีให้กันเสมอเพียงแค่สถานะนั้นเปลี่ยนไปเท่านั้นทั้งยังยืนยันว่าไม่มีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด มาปิดฉากกับคู่รักรุ่นใหญ่คู่นี้สำหรับนางแบบสาวแอนนานาตาชาเปลี่ยนวิถี กับสามีหนุ่มตุ้ยธีรพัฒน์สัจกุล เมื่อต้องแยกทางกันหลังใช้ชีวิตคู่มาอย่างยาวนานกว่า สิบเอ็ด ปี ซึ่งบอกเพียงเหตุผลคลาสสิกสั้นๆครับว่า มุมมองชีวิตที่ต่างกัน เลยทำให้มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน และนี่ก็คือ ห้า คู่รักคนดังที่ประกาศฟ้าผ่า ปิดฉากชีวิตคู่ทำแฟนคลับช็อกหนัก
Good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do it.